สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนันสตอรี่เนาะคะเนาะ เลี้ยงบ่คะทางบ้านพี่น้องเลี้ยงบ่ เลี้ยงคือบ่เลี้ยงตกคือบ่ตก ฝนตกบางหนึ่งหัน เกือบ10 มื้อติดตกติดต่อกัน แต่ว่าเพิ่นตกแบบ บ่เป็นน้ำเป็นตอน <laughs> ถ้าไทยบ้านเฮาก็เอิ้นว่าแบบบ่เป็นน้ำเป็นตอนเนาะตกลงมา ลิ่นๆแห้งๆลิ่นๆแต่ว่าก็บ่ได้ ถึงกับว่าใส่ข้าวเฮาอันให้มีน้ำแหมเพียงแค่คือจังพรม ตกเป็นแบบคือพรมเอาเนาะ พรมที่นี่เฮาก็บ่ต้องงอฟ้างอฝนดอก แม่กำนันหว่านข้าวแล้วขึ้นมาแล้ว กะสิเอาน้ำใส่เนาะอาศัยน้ำฝน ก็บ่ได้พอใส่มีแต่แห้งบัดนี้บ่ตก2 มื้อกะล่มกะแรงกะแห้งแห้งคือเก่าเนาะ แต่ไม่ต้องง้อฝนนะแม่กำนันมี แผงโซลาร์เซลล์เห็นบ่พี่น้องแผงโซลาร์เซลล์อยู่เทิงหลังคา เนาะแผงโซลาร์เซลล์แห้งแดดน้ำก็ยังแห้งมื้อนี้มาเอาน้ำใส่เขา สะดอก <laughs> นี่ แดดออกมาแห้งๆน้ำก็สิไหลแห้งๆเนาะนี่น้ำจากโซลาร์เซลล์เอาใส่แบบใดเอาใส่แบบนี้ เปิดเลยใส่ไปเลยอันนี้ <laughs> ฉุกเฉินฉุกเฉินเด้อ อัน นี่ ท่อน้ำฉุกเฉินพี่น้อง การสูบน้ำแบบฉุกเฉิน จาก พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ บ่ต้องใส่ไฟฟ้าบ่ต้องใส่น้ำมัน อันนี้ท่อน้ำนี่ก็ท่อน้ำฉุกเฉิน <laughs> พอมาถึงฉุกเฉินเนาะนี่ต่อลงมาต่อลงมาต่อลงมานี่ นี่น้ำก็ลงมานี่ก็ลงไปใส่พุ่นแล้วพุ่นนะ มีแห้งมาเนาะ เขาแห้งๆ เขาน้อยเขากำลังขึ้นเนาะได้หลายแน่แล้วเด้ ถือน้ำก็สิมีแห้งตัว เดี๋ยว ก็มาฮอดเดี๋ยวก็มาฮอด นี่ ข้าวรอฝนนะ อันนี้ไม่ต้องรอฝนดอก รอน้ำจักหน่อยน้ำก็ฮอดเนาะ เขาหน่อยห้อยงัวกับลงพี่น้องเอ้ย นี่ เขาน้อยๆเขาก็ขึ้น อุ้ยลมเนาะ ลมพี่น้องเอ้ยลมลมลมธรรมชาติ ลมแรงตีเนาะบาดนี่เนาะลมแห้งแห้งเด้อ ลมแห้งคัก อันนี้ถ้าแดดนี่น้ำก็แห้งๆเนาะถ้าแดดน้ำแห้งกะคิดว่าตอนนี้ฮอดมือแรงกะสิเต็มอยู่ดอก เต็มไปเทละให้เทละให้เนาะ นี่น้ำกำลังมาเด้อ รอก่อนรอก่อน <laughs> น้ำกำลังมาเนาะ อันนี้ถือโอกาสมาอัปเดตพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ถือโอกาสมาอัปเดตข้าวแม่กำนันที่ พ่อกำนันได้มาไถ ก็เฮ็ดคลิปไปให้เบิ่งเนาะค่ะ มาหยอด ใส่เครื่องหยอดเด้อค่ะ ใส่เครื่องหยอด ก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้น เพิ่นก็ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าขึ้นมาบ่ทันได้ซ้ำที่เพิ่นดำดอกเนาะ ถ้าแม่นดำจังซี่ เป็นก้าก็สิสูงเลย ก็สิขึ้นเลย อันนี้ข้าวหว่านเนาะค่ะเนาะ ข้าวหว่านข้าวหยอด ก็ค่อยขึ้นมาแบบนี้เนาะ เนี่ย ขึ้นแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าแห้งๆ นี่ฝน <coughs> ตกอยู่ แต่ว่าฝนตกเป็นลิ่นๆ ฝนตกเป็นลิ่นๆ ถ้าเลี้ยวเบิ่งทางนี้ก็สิเป็นแถวดีอยู่ดอก <laughs> นี่ เลี้ยวเบิ่งทางนี้เป็นแถวดีอยู่ นี่ เพราะว่าเพิ่นใส่แถว ใส่ข้าวเพิ่นเฮ็ดเป็นแถววนเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นแถววน จังได๋เฮาจังค่อยสิเห็นแถวนี้ อุ้ย แถวงามอยู่ <laughs> เลี้ยวเบิ่งทางนี้ก็เป็นแถวงามอยู่ นี่ ข้าวกำลังขึ้นในซ้ำนี่เนาะค่ะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าข้าวที่ขึ้นดีอยู่ ขึ้นดีอยู่ที่ใส่เครื่องจักรเนาะ เครื่องจักร เครื่องหยอดมื้อนั้นเนาะ ค่ะ พี่น้องที่ติดตามแม่กำนันก็สิเห็นอยู่ดอก เพราะแม่กำนันลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ ในการหยอดข้าว หยอดข้าวโดยการใช้เครื่องหยอดนะคะ นี่มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็มาเอาน้ำใส่ มาเอาน้ำใส่ค่ะ ถ้าบ่เอาน้ำใส่ พี่น้องว่ามันสิได้อยากได้กินบ่นี่ คันสิรอฝนนะ ตกก็จริง เพิ่งหยุดไปสองมื้อนี่แหละ ฝนตกนั่น แต่ว่าตกแบบ คันสิเอิ้นแล้วก็บ่เป็นน้ำเป็นตอนหั้นแหมเนาะ ตกแบบว่าลิ่นๆ แน่ พอข้าวซุ่มพอ แต่ว่าบ่พอสิมีน้ำขัง บัดนี้นี่ ปัญหา เอ้า คันว่ามีน้ำขังก็คือบ่เปิดน้ำใส่ตะดน พี่น้อง อันถ้าฝนตก แดดบ่มี น้ำก็บ่มีเด้อค่ะ เนาะ หัดแต่แดดได้สองมื้อก็เลย บ่ มื้อวานนี่พัดบ่ได้มาเปิดใส่ มื้อนี้ก็เลยได้มาเปิดใส่ ถ้าบ่แดด ถ้าฝนครึมๆ น้ำก็บ่ไหลคือเก่า เพราะว่าเฮาใส่พลังงานจากแสงอาทิตย์เนาะ ถ้าบ่มีแดด เพิ่นก็บ่ไหล ก็เลยเปลี่ยนคาราคาซัง <laughs> เป็นแบบว่า ฝนกับพอให้ต้นข้าวเฮาซุ่ม แต่บ่พอมีน้ำขัง น้ำที่เฮาสิเอามาใส่ให้ขังก็บ่ออก ถ้าบ่มีแสงแดดค่ะ แผงพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานจากโซลาร์เซลล์ต้องอาศัยแสงแดด แห้งแดดแห้งเขาก็แห้งไหลแห้ง ถ้าบ่มีแสงแดดเขาก็บ่ไหลเนาะ บ่ไหลค่ะบ่สามารถที่จะเอาน้ำใส่เขาได้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็แดด2 มื้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เกือบ10 มื้อละไป เกือบ10 มื้อละก็เลยเมื่อวานนี้บ่ได้มีโอกาสออกมามื้อนี้ก็เลยออกมาก็เลยมาเอาใส่แห้งคักเนาะพี่น้องว่าบ่แห้งเด้อันนี้ <laughs> ก็อดเอาเด้อเดี๋ยวถ้าแดดแห้งๆถ้าแดดถึงค่ำก็น่าจะฮอดเนาะน่าจะฮอดน่าจะทั่วถึง ทั่วไปเทละไฮละไฮตามไร่นะมองบ่เกิดกับบ่เกิดเนาะบ่ได้ย่างมาทางกลางจากเทือมองนี้สาเหตุที่บ่เกิดอ๋อมันสิเป็นบวกน้ำสิเป็นบวกน้ำสิฝนตกมาเที่ยวหนึ่งน้ำกะขังระหว่างเขาบ่ทันได้เกิด น้ำกะขังนี่พูนพอกำนันแล้วก็ยืนเบิงเราเป็นผู้กำหนดน้ำบ่ต้องรอฟ้ารอฝนกำหนดน้ำให้มาหาเขาใส่เขาเนาะ <laughs> เนาะ